ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมมูลพออีกแล้วโอเคมื้อนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับผมผมจะพามาเบิ่งนะครับบ้านหลังนี้ก็เอ่อตั้งแต่ผมยังบ่เกิดเลยนะครับผม บ้านหลังนี้จะเป็นเอ่อ สร้างสมัยแต่กี้เขาเฮ็ดไว้นะครับเรามาเบิ่งกันเลย ว่าเขาทำการเฮ็ดจั่งใดนะครับผมนี่ อ่ะนี่ก็เป็นเหล็กนะครับบ่รู้แต่ว่ายังมีตู้เชื่อมอยู่นะครับ ตั้งแต่ผมแบบ เนี่ย ยังบ่เกิดเลยหลังนี้จะเป็นเพิ่นว่า ผู้รับเหมาใหญ่เป็นหลังแรกเลยนะครับที่เพิ่นมาเฮ็ดอ่ะนี่ แต่ว่าแบบว่าจะบ่มีสกรูยึดนะครับผมสมัยแต่กี้เนาะด้วยความสมัยแต่กี้แบบแต่แนวตัดเหล็กนี่ก็ต้องเป็นอันนี้นะครับผม แต่ยังมีน่าจะเป็นรอยไฟเบอร์แล้วมั้งนี่เนาะแต่ว่าตู้เชื่อมก็มีน่าจะมีไฟเบอร์แล้ว แต่ว่าที่แน่ๆน่ะบ่มีสกยังบ่มีแนวยึด เหล็กนะครับผมแบบสกรูยิงยิงอัดเข้าไว้นะครับผมเขาก็เลยทำการนะครับผมนี่ เป็นเหล็กตัว C นะครับส่วนมากจะเป็นเหล็กตัว C ตัวนี้จะเป็นเหล็ก อ่านิ้ว นิ้วคูณนิ้วนะครับผมเหล็กกล่องตัว C สี่คูณสองนะครับผมนี่ หนาเติบอยู่ ประมาณมิลแปดได้นะครับ ผมบายเบิ่งแต่ว่าตัวนี้บางแฮงประมาณมิลหนึ่ง อ่าแล้วก็วิธีการยึดของเขานะครับนี่ มาเบิ่งตรงนี้เลยอ่าเขาจะตอกไม้นะครับสงสัยจะตอกไล่อัดเข้าไปเลยนี่ อัดแต่ดากนี่เข้าไปตอกไล่อัดเข้าไปไปไว้หัว ตัวนี้ก็ตอกไม้อัดมาไว้นี่นะครับผมแล้วก็ตอกนี่เห็นห้อยนี่บ่ครับอันนี้ก็คือตอกทะลุมาแต่ด้านพุ่นเลยครับนี่ผมเบิ่ง ตอกแล้วก็ การยึดฝ้านะครับผมการยึดฝ้าก็เป็นไม้นะครับผมนี่เลย ปลวกรับประทานไว้แล้วนะครับผม อ่าบาดนี้วิธียึดเชิงชายเขานะครับผม ด้วยความที่เป็นเหล็กนะครับเขาก็จะเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็ตอกไม้นะครับนี่มันก็เลย โอ้ สามสิบปี หลังนี่สามสิบสี่สิบปี ตั้งแต่ผมแบบยังแบบยังเป็นวุ้นอยู่นะครับ อ่ะก็จะเป็นไม้แท้นะครับผมตอกก็จะตอกอัดเข้าไปตรงนั้นนะครับผมปั๊บปั๊บนะครับผม รอบบ้านเลย ผมก็จะได้ทำการมาซ่อมก่อน ซ่อมตรงนั้น เปลี่ยนนะครับผม วิธีการเปลี่ยนผมก็จะแกะเอาตัวนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเพิ่นต้องได้ ถ้าฝนตกนะครับแกะเอาตรงที่หางตัวนี้ มาใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับผม อืม ขอบสันนะครับ ขอบสันก็จะเป็นปูนนะครับผมเป็นขอบปูนอยู่ เป็นขอบเปียกนะครับผมขอบสัน ตรงเก็บตรงนี้นี่ ถ้าเป็นคิดว่านี่น่าจะบ่มีแนวตัดหรือมีแนวตัดบ่รู้ อืม บ่รู้ว่ามีแนวตัดกระเบื้องบ่ หรือว่าจั่งใดน่าจะต้องมีอยู่แล้วเนาะแนวตัดก็ดิ ปู ปูนล้วนๆนะครับผม เอ้าผมก็จะมาให้เบิ่งนะครับผมเป็นบ้าน สมัยแต่กี้นะครับผมที่แบบคนโบราณเขาเฮ็ดนะครับผม แม่นคนโบราณดอกอืมก็คนโบราณนั่นล่ะนะครับผม เขาจะประมาณนี้นะครับผมก็บ่คือซุมื้อนี้นะครับเครื่องมือแบบทันสมัยมาก ทันสมัยบ่พอนะครับแพงพร้อมนะครับผม <laughs> เอาล่ะ โอเค ผมน่าจะได้มาบูรณะใหม่อยู่ โอเคคลิปนี้ก็มาให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับผมก็มาแบบ เอ่อปั่นสู่เบิ่งนะครับบ่รู้ว่าทางอื่นเขาเฮ็ดจั่งใดนะครับผมบ้านสมัยก่อนนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมผมก็จะถ้ามีเทคนิคดีๆหรือว่า อันใดผมก็จะมาแชร์ให้เบิ่งอีกนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะบ๊ายบาย